รูปเพลินไปหน่อย
ร้อนก็มานั่งอยู่นี่ลมพัดลมอยู่นี่
จนว่าจนสวยเลย
ไปนอนทำไม
ดูดิ
มานั่งข้างล่างนี่
อะดู อะดูดาดาดา
เหงื่อออกเต็มเลย
อะดา อะดูอะดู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 อะดูอะดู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 อันนี้ไข่เจียวมีลายเซ็นฉันด้วย นี่ อะดูอะดูอะดูดู อะดูอะดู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  เดี๋ยวตรงนี้จะหาวาดอยู่ อันนี้วาดไม่สวย กว่าจะวาดได้แต่ละอัน อย่างเช่นอันนี้โคตรน่ารักเลยไม่รู้ว่าวาดมาได้ไงโคตรน่ารักเลย ฉันเอานิ้วทิ้งไปใหญ่พระรมเอออีเอออีเอออีเออพัดพัดรมรมกับบาดนิ้วตีนเอออีเอออีเอออีเออสามกระจายนะสามกระจายกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย